Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอทคอม เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองเว็บไซต์นี้ไม่มีบวกครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับเรามาตอบคำถามผู้ติดตาม channel เราครับมีหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาในกรณีของว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าพระเนี่ยที่จองไปอนาคตจะดีหรือไม่ดีอย่างไร หรือจะมีราคาหรือมีความนิยมมากน้อยแค่ไหน ถ้าผมตอบนะครับตอบตรงๆเลยว่าผมเองก็ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าถ้าผมรู้ผมก็รวยแล้วเหมือนกันนะครับแต่พระที่จะดังไม่ดังเนี่ยนะครับสามารถวิเคราะห์และคาดการณ์ขึ้นมาได้จากสามองค์ประกอบครับผมสรุปเป็นเนื้อหามาให้นะครับเพราะต้องการในคลิปคลิปเนี่ยนะครับท่านดูและเกิดความเข้าใจครับพระที่จะมีโอกาสดังขึ้นมาในอนาคตนะครับหรือมีความต้องการคือหนึ่งต้องพระสวยครับ สองครับพิธีดีใช่ไหมครับสามเซียนให้การยอมรับนะครับต้องมีองค์ประกอบสามสิ่งนี้เข้ามาด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นพระสวยนะครับถ้าพระไม่สวยท่านไม่เช่าแน่นอนนะครับสองนะครับพิธีดีก็คือบางคนเนี่ยชอบใจหรือว่ามีความศรัทธากับพระเกจิอาจารย์นะครับนั้นๆนะครับอันนี้เรียกว่าพิธีดีสาม เซียนให้การยอมรับเซียนในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนพระรุ่นใหญ่อะไรก็ตามนะครับใช้คำว่าผู้ที่จองผู้ที่สนใจจะสะสมลักษณะนี้ครับในคลิปคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดแค่เฉพาะของระบบการจองพระนะครับเราจะไม่พูดถึงว่าพระออกมาแล้วเนี่ยแล้วมีราคาบวกหรือเปล่าเราจะพูดในระบบการจองพระครับซึ่งพระยังไม่ออก พระที่จะดังขึ้นมาเนี่ยนะครับและมีโอกาสที่จะ ราคาสูงขึ้นมาในอนาคตเนี่ยประกอบไปด้วยองค์ประกอบสามสิ่งนี้ครับอย่างน้อยต้องมีสองในสามเช่น พระสวยและพิธีดีหรือพิธีดีนะครับและเซียนให้การยอมรับนะครับหรือพระสวยแล้วเซียนให้การยอมรับอย่างน้อยต้องมีสองครับแต่ถ้าครบสามองค์ประกอบนี้เมื่อไหร่นะครับถ้าคุณวิเคราะห์ว่าครบเมื่อไหร่พระรุ่นนั้นจะต้องดังและในอนาคตจะมีราคาสูงแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจะมีองค์ประกอบอื่นขึ้นมาเพิ่มนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าพระมีประสบการณ์ พระมีประสบการณ์เนี่ยผมขออนุญาตแยกออกมาเป็นหัวข้อต่างหากนะครับเพราะไม่ได้อยู่เฉพาะพระสวยพิธีดีหรือเซียนให้การยอมรับครับพระบางรุ่นเนี่ยที่มีประสบการณ์เนี่ยมีโอกาสดังขึ้นมาได้แต่นั่นเป็นเรื่องในอนาคตครับผมขอเรียกง่ายๆว่าฟุกละกันนะครับฟุกละกันเพราะว่า บางท่านอาจจะเรียกว่าประสบการณ์อะไรก็ตามแต่ว่าผมพูดสั้นๆเพื่อให้คลิปนี้ไม่ยาวเกินไปว่า มีโอกาสฟุกลักษณะนี้นะครับตัวอย่างเช่น เหรียญอาร์มแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ สมัยนั้นเนี่ยแจกตำรวจฟรีใช่ไหมครับ เมื่อประมาณสัก ห้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เหรียญอาร์มแปดสิบปีกรมตำรวจเนี่ยราคาร้อยหนึ่งเนี่ยผมยังไม่ซื้อเลยนะ ยังไม่เช่าบูชาเลยนะ เพราะว่าเป็นพระแจกนะครับ แล้วก็ไม่ได้รันเลขรันโค้ด บังเอิญครับ มีกรณีของตำรวจที่เขตพื้นที่บางปะกงเนี่ยนะครับเขาโดนยิงเข้าขา แต่ว่าทะลุเสื้อผ้าแต่ไม่ไม่ทะลุ เนื้อเขาที่ขานะครับ พระรุ่นนี้ก็เลยดังขึ้นมานะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ในกรณีเนี้ยนะครับกระสุนดินปืนอ่อนหรือเปล่า ก็จริงๆก็เป็นไปได้นะครับ เพียงแต่ในเรื่องราวที่ทำให้พระรุ่นเหรียญอาร์แปดสิบปีกรมตำรวจดังขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยนะครับเขายิงชาวบ้านทะลุท้องมาสองคน แล้วก็มายิงผู้กองโกะเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า เข้าเสื้อผ้าครับ แต่ว่าไม่เข้าขาและผู้กองโกะเนี่ยแกแขวนเหรียญอาร์มแปดสิบปีกรมตำรวจ อันนี้แหละครับคือหัวข้อว่าพระมีประสบการณ์ หรือถ้าผมเรียกเล่นๆแล้วกันให้จำง่ายๆว่า บังเอิญหรือฟุกลักษณะนี้ หลายท่านนะครับที่เป็นผู้จัดสร้างหรือเซียนพระเนี่ยเขาพยายามจะใช้องค์ประกอบตัวนี้ครับก็คือประสบการณ์ คุณจะเห็นได้ว่าพระหลายรุ่นครับเขาเลือกที่จะนำเหรียญแจกเนี่ยไปแจกตำรวจหรือทหาร หรือบางรุ่น เลือกที่จะนำเหรียญแจกนะครับไปแจกที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำไมเขาถึงเลือกที่ไปแจกที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เพราะโอกาสที่จะมีประสบการณ์ หรือโอกาสที่จะโดนระเบิดโดนยิงแล้วฟุกไม่ตายมีโอกาสสูงกว่าบุคคลทั่วไป ซึ่งโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์เหล่านั้นมีน้อย เนี่ยครับเขาใช้องค์ประกอบตัวนี้ แต่คราวนี้ครับพระจะมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับหรือว่าฟุกไม่ฟุกนะครับเป็นเรื่องในอนาคตแล้วกันผมว่านะครับ ตรงนี้ไม่มีใครคาดเดาได้หรอกครับ แต่หลายคนนะครับ หลายกลุ่มที่สร้างก็จะพยายามใช้องค์ประกอบของคำว่าพระมีประสบการณ์โดยการนำไปแจกของผู้ที่มีโอกาสเสี่ยงนะครับ แจกจำนวนเยอะใช่ไหมครับ โอกาสที่จะฟุกหรือมีประสบการณ์ก็จะมีจำนวนเยอะ นี่คือหัวข้อต่างๆครับ เราย้อนกลับไปนะครับ พระสวยพิธีดีเซียนให้การยอมรับนี่คือองค์ประกอบหลักก่อน ส่วนคำว่าพระมีประสบการณ์เนี่ยแยกไปต่างหาก เพราะนั่นเป็นเรื่องในอนาคต คราวนี้ครับเราลองมาดูนะครับ การจัดสร้างพระนะครับ ตั้งแต่ระบบสมัยก่อนเลยนะครับ รวมไปถึงการพัฒนาของระบบรับจองพระของแต่ละรุ่น ผมจะพูดถึงรายละเอียดรวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยที่ทำให้ระบบต่างๆ มีราคาบวกไม่มีราคาบวกเดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ สมัยก่อนเนี่ย วัดจะเป็นผู้จัดสร้างใช่ไหมครับ วัดจัดสร้างเนี่ยนะครับ เซียนบางท่านที่มีทุนมีงบประมาณเนี่ยเขาใช้วิธีการตัดพระของวัดใช่ไหมครับ เช่นพระสร้างพันองค์เซียนก็ไปตัดมาเลยแปดร้อยองค์ใช่ไหมครับ เมื่อเซียนตัดมาแล้วเนี่ย เขาจะนำยอดไปให้คนเดินครับ และคนเดินเนี่ยเขาก็จะยอดเอายอดเหล่าต่างเหล่านี้นำไปให้ศูนย์จองหรือร้านพระ นี่คือระบบแต่สมัยก่อนนะครับ ต่อมาครับปัจจุบันเนี่ยนะครับอ่าเริ่มจะเป็นระบบในอดีตแล้วก็คือว่าเขาจะมีการฎีกาจัดสร้างฎีกาจัดสร้างก็คือคนที่เป็นเซียนพระรุ่นใหญ่อะไรก็ตามคนที่มีชื่อมีเสียงลักษณะเนี้ยก็จะไปฎีกาขอจัดสร้างจากวัดแล้วก็จะมีวัตถุประสงค์ในการสร้างว่าจัดสร้างเพื่อนำเงินไปใช้สาธารณประโยชน์อะไรบ้างนี่คือการฎีกาขอจัดสร้างซึ่งผมกำลังจะบอกว่า พระที่ฎีกาขอจัดสร้างนะครับส่วนใหญ่จะดังกว่าพระที่วัดสร้างเองอันนี้คือประสบการณ์จากตัวผมนะเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อกี้สักนิดนึงครับหนึ่งพระสวยสองพิธีดีสามเซียนให้การยอมรับองค์ประกอบของการฎีกาจัดสร้างเนี่ยครับเขาจะสู้กันเลยครับเรื่องความสวยของพระใช่ไหมครับสองพิธีเนี่ยเขาเชิญพระเกจิแบบมีชื่อเสียงต่างๆมาเลยนะครับและอันที่สามก็คือเซียนนะครับหรือร้านพระหรือผู้สะสมให้การยอมรับองค์ประกอบเขาครบกว่าทำให้มีโอกาสที่พระที่ฎีกาจัดสร้างจะดังกว่าพระที่วัดสร้างเองนะครับย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ละกันเรื่องพระสวยพิธีดีเซียนให้การยอมรับใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับมาดูนะครับเรื่องการฎีกาการจัดสร้างนะครับระบบนะครับก่อนหน้านี้สักประมาณสัก อ่าสี่ห้าปีเนี่ยเมื่อมีการฎีกาขอจัดสร้างแล้วเนี่ยนะครับผู้จัดสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะนำยอดมาให้คนเดินครับ คนเดินเนี่ยคือคีย์แมนในการคุมยอดต่างๆนะครับเพราะว่าคนเดินจะนำยอดต่างๆเนี่ยนำไปให้ร้านพระหรือศูนย์จอง คีย์แมนสำคัญก็คือคนเดินครับคนเดินนำยอดไปให้และคอยเช็คยอดว่าพระเนื้อนี้ไปพระเนื้อนี้เดินพระเนื้อนี้นิยมหรือเปล่านะครับถ้าไม่นิยมหรือเนื้อนี้เดินเขาก็จะเกี่ยยอดจากร้านนี้ที่มียอดน้อยไปให้อีกร้านหนึ่งนะครับลักษณะนี้นี่คือความสำคัญของคนเดิน แต่ปัจจุบันครับในระบบที่ผมบอกเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามีคนเดินเนี่ยนะครับร้านพระอาจจะได้เปอร์เซ็นต์น้อยลงรวมถึงผู้จัดสร้างหรือผู้ฎีกาเนี่ยเขาจะต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้คนเดินเพื่อไปแบ่งต่อให้ร้านพระนึกออกไหมในระบบปัจจุบันเนี่ยคนเดินเลยหายไปจากระบบการฎีกาสร้างพระออกพระเลยครับหายไปเลยคุณลองไปเช็คแล้วกันคนเดินหายไปแล้วจากระบบ อันเนื่องมาจากเหตุผลที่ผมเล่าให้ฟังลักษณะนี้ครับ ในระบบปัจจุบันเป็นยังไงครับก็คือคนที่ฎีกาหรือคนที่จัดสร้างพระเนี่ยนะครับเขาจะ เอายอดโดยตรงให้กับศูนย์จองหรือร้านพระโดยตัดคนเดินหายไปคีย์แมนคนสำคัญหายไปทำให้มันเกิดระบบลักษณะนี้ขึ้นนะครับค่อยๆดูนะครับหนึ่งก็คือยกตัวอย่างนะครับว่าคนจัดสร้างหรือฎีกาจัดสร้างเนี่ยนำยอดให้ร้านพระนะครับร้านพระที่หนึ่งนะครับเปิดรับจองนะครับได้ยอดเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผมติ้งต่างนะครับบางที่อาจจะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่แต่นี่ติ้งต่างเพื่อให้ท่านเห็นภาพกว้างๆก่อนร้านพระที่หนึ่งนะครับสมมติพระองค์ละพันนะครับมาเปิดรับจองเขาจะได้ยอด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าพันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ห้าสิบบาทใช่ไหมครับร้านที่สองก็มาเปิดรับจองกินยอดแบบในระบบเดิมเลยก็คือ พันหนึ่งยกตัวอย่างติ้งต่างว่าพระราคา หนึ่งพัน รับจองหนึ่งองค์กินยอด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ บาท แต่ปัญหาในโครงสร้างตรงนี้ก็คือจะมีร้านที่สามหรือร้านที่สี่ที่ห้าเนี่ยเมื่อได้ยอดมาแล้วไม่เปิดรับจองครับ ใช้วิธีการกำไว้เราเรียกว่านิ่งรอบวก จะเห็นได้ว่าถ้าพระองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับร้านที่หนึ่งเปิดรับจองจนยอดหมดเนี่ยกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งพัน บาทได้ ห้าสิบ บาทร้านที่สองก็เปิดยอดรับจองตามระบบนะครับเอ่อได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็คือถ้าพันบาทติ้งต่างพันบาทคือได้ยอด ห้าสิบ บาทแต่ร้านที่สามนำมาถึงกำอย่างเดียวครับรอให้ร้านอื่นๆนะครับเปิดจองไปจนยอดหมดปรากฏว่าพระรุ่นนั้นเนี่ยเดิน ร้านที่สามใช้วิธีการบวกราคาครับจากองค์ละพันร้านอื่นหมดแล้วนี่ร้านผมมีครับแต่เป็นองค์ละพันสองเท่ากับว่าติ้งต่างว่าร้านที่นิ่งรอบวกเนี่ยถ้าพระเดินเนี่ยจะได้ส่วนต่างหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท ปัญหามันเกิดขึ้นมาในลักษณะนี้ในระบบโครงสร้างอันนี้เราไม่ได้บอกเราไม่ได้โทษร้านพระหรืออะไรก็ตามนะครับแต่คุณลองคิดสิว่า ร้านพระที่หนึ่งเนี่ยที่เขาเปิดรับจองพอยอดเขาหมดแล้วปุ๊บกลายเป็น ใช้คำว่า ทำให้ร้านที่สามที่นิ่งรอบวกเนี่ยเฮ้ยได้บวกราคามากกว่า ในอนาคตร้านที่หนึ่งร้านที่สองจะทำยังไงครับในลักษณะนี้ เขาก็เลือกที่จะใช้วิธีการ กำนิ่งรอบวกเหมือนกันปัญหาในระบบโครงสร้างตรงนี้นะครับมันทำให้เกิดขึ้นมาเวลาผู้ดีกาจัดสร้างเนี่ยนะครับแจกยอดไปตามร้านพระโดยไม่มีคนเดินคุมยอด ร้านต่างๆเอามากำนิ่งรอบวกพระรุ่นไหนเดินเขาบวก เพราะว่าไม่มียอดคุณจะเห็นได้หลายที่เลยครับบางทีเพิ่งแจกยอดแท้ๆครับโผล่ออกมาหลังจากที่แจกยอดบอกหมดแล้วจริงๆไม่หมดแล้วครับ มันเกิดจากระบบโครงสร้างของการนิ่งรอบวกอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังเนี่ยแหละนะครับแต่ถ้าพระรุ่นนั้นไม่เดิน รุ่นนั้นไม่เดินศูนย์จองหรือร้านพระทำไงครับไม่ยากเพราะยอดเป็นยอดลมเขาก็เอายอดคืนเข้าไปให้ผู้ฎีกาขอจัดสร้างหรือวัดที่สร้างขึ้นมา วัดหรือผู้ฎีกาขอจัดสร้างเนี่ยนะครับร้องเลยเพราะมันเกิดการนิ่งรอบวกอย่างที่ผมบอกไงคือระบบโครงสร้างมันเป็นลักษณะเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับต่อมานะครับ ในระบบเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าหลายๆที่หรือผู้ฎีกาจัดสร้างหลายๆที่เริ่มนำระบบโซเชียลมีเดียเข้ามารับจองเพื่อจะตัดปัญหาในเรื่องการกำรอบวกและพระเนี่ยไม่ไปถึงมือผู้อยากจะจองจริงๆนะครับทำให้เขาใช้คำว่าระบบโครงสร้างเนี่ยอืดนะครับอย่างเว็บไซต์นะครับของเราจองพระ ดอทคอม เนี่ยเราก็มองเห็นนะครับปัญหาในภาพลักษณะนี้มาเราจึงรวมยอดนะครับจากกลุ่มศูนย์จองหรือร้านพระนะครับอยู่ที่อยู่ในเครือเรานะครับแล้วก็เราสกรีนว่าเชื่อใจได้ไว้ใจได้คือเราสกรีนมาแล้วชั้นหนึ่งนะครับนำยอดพระนะครับมาไว้ในระบบอัตโนมัติก็คือ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอทคอม นะครับในระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ เราจะชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างเลยว่า พระรุ่นนี้รับยอดมาจากคนไหนนะครับคือคุณสามารถดูเครดิตได้เลยว่ารับยอดมาจากใครอย่างไรใช่ไหมครับคุณเชื่อถือหรือไม่แต่เราสกรีนชั้นหนึ่งแล้วและในระบบเนี่ยนะครับเขาจะบอกไว้ชัดเจนไม่มีการดำก็คือว่าพระเนี่ยจัดสร้างจำนวนเท่าไหร่เช่นยกตัวอย่างนะครับทองคำสิบเก้ากรัมจัดสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเราได้ยอดมานะครับในกลุ่มศูนย์จองในเครือเราเจ็ดองค์นะครับมีคนจองไปแล้วนะครับหกใช่ไหมยอดคงเหลือหนึ่งระบบจะขึ้นชัดเจนว่ามีการจองอะไรไปบ้างแบบเรียลไทม์ถ้าคุณสมัครสมาชิกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณสามารถจองผ่านระบบอัตโนมัติได้เลยก็คือไม่ผ่านการเชียร์ครับนะครับคุณสามารถดูรูปต่างๆได้เลยในระบบอัตโนมัติที่สำคัญครับหลายท่านเข้ามาดูในระบบนะครับเพื่อจะวิเคราะห์ว่าพระเนื้อไหนไปไม่ไปนะครับเพราะว่าในระบบอัตโนมัติเนี่ยเขาเป็นยอดแบบเรียลไทม์แล้วก็ไม่ผ่านการเชียร์ทำให้คนที่เข้ามาดูยอดในระบบเนี่ยเราไม่ว่ากันนะเข้ามาดูได้สามารถดูออกได้ว่าอ๋อพระเนื้อนี้นะอ่ายกตัวอย่างว่าเนื้อเงินอ่า สองเค เกรดทองคำสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แต่ทางกลุ่มศูนย์จองหรือเว็บจองพระ ดอทคอม ได้ยอดมา สี่สิบ นะครับปัจจุบันคงเหลือแค่ สิบสาม แสดงว่ามีคนจองไป ยี่สิบเจ็ด องค์ ลักษณะนี้นะครับจะดูสามารถเกรงได้ว่าเอ๊ะเนื้อไหนคนนิยมอ่ะบางคนเข้ามาดูในลักษณะนี้ก็ดูได้เราไม่ว่ากันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณเคยมีปัญหาเรื่องกรณีของใบจองหายไหมอ่าเวลาใบจองหายเนี่ยบางทีถ้าคุณไม่ได้สนิทกับร้านที่จองหรือไม่ได้รู้จักอะไรเงี้ยครับบางทีเขาไม่ให้เลยเขาบอกใบจองไม่มีอ่าเพราะบางทีมันมีการขายใบจองต่อไงครับปัญหาตัวนี้นะครับถ้าเข้าในระบบผ่านเว็บไซต์ผ่านระบบอัตโนมัติเนี่ยจบเลยครับเพราะว่าคุณสามารถล็อกอินเข้าไปดูข้อมูลนะครับของชั้นนะครับรวมถึงดูประวัติการสั่งซื้อครับเขาจะมีข้อมูลให้คุณหมดทั้งหมดนี้นะครับคือข้อมูลทางพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ครับถ้าสมมุติว่าคุณจองมานะครับก็จะมีจำนวนเงินสถานะเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ได้โอนเงินและแจ้งยืนยันการชำระเงินภายในหนึ่งชั่วโมงระบบจะตียอดกลับครับเช่นพระทองคำมีเจ็ดองค์ใช่ไหมครับเมื่อคุณจองปึ้งเข้าไปนะครับหนึ่งองค์ใช่ไหมครับระบบตัวนี้นะครับยอดหนึ่งจะเหลือศูนย์แต่ถ้าหนึ่งชั่วโมงคุณไม่ได้แจ้งยืนยันการโอนเนี่ยยอดจะตีกลับมาครับเป็นแบบเรียลไทม์ครับว่าเหลือยอดกี่องค์ตรงนี้คือระบบอัตโนมัติที่เราพยายามทำมาเพื่อประคองให้พระที่ออกมาเนี่ยถึงมือลูกค้านะครับผู้ที่อยากเช่าบูชาในราคาจองจริงๆและสำคัญที่สุดก็คือคุณไม่ต้องเก็บใบจองครับคุณล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับจะมีสถานะว่าอันไหนคุณชำระเงินแล้วอันไหนชำระรอการตรวจสอบนะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับอยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดดังนั้นใบจองหายก็ไม่มีปัญหาเพราะเป็นระบบอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์นะครับไม่ต้องมีใบจองไม่ต้องเก็บใบจองนะครับแค่ล็อกอินเข้ามาดูก็ผมย้ำอีกรอบนึงครับสำหรับคนที่สอบถามนะครับเอ๊ะทำไมพระถึงบวกทำไมพระเนื้อนี้ออกมานิยมหรือไม่นิยมแล้วก็มีองค์ประกอบอะไรบ้างผมก็ต้องตอบตามหลักการแล้วกันนะครับว่าถ้าพระที่จะนิยมเนี่ยนะครับหนึ่งพระสวยสองพิธีดีสามเซียนนะครับหรือผู้เช่าบูชาให้การยอมรับ ต้องมีอย่างน้อยสององค์ประกอบนะครับถ้ามีแค่องค์ประกอบเดียวส่วนใหญ่พระจะไม่ไปแต่ถ้ามีสององค์ประกอบเช่นพระก็สวยด้วยพิธีดีด้วยเกจิดีมีโอกาสไปหรือพระสวยเซียนหรือผู้เช่าบูชาหรือร้านพระต่างๆให้การยอมรับก็มีโอกาสไปหรือพิธีดีแล้วเซียนให้การยอมรับก็มีโอกาสไปนะครับแต่ถ้าครบสามองค์ประกอบหนึ่งพระสวยสองพิธีดีสามเซียนให้การยอมรับเนี่ย พระไปแน่นอนครับแต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับเรื่องในอนาคตไม่มีใครที่สามารถจะรู้ได้และอันสุดท้ายครับคือพระมีประสบการณ์ที่เราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับส่วนในรายละเอียดของการสมัครสมาชิกหรือการจองวัตถุมงคลเนี่ยนะครับของเราการันตีราคาจองนะครับ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอท คอม เว็บไซต์นี้ไม่มีบวกผมจะขึ้นรายละเอียดของการสมัครสมาชิกการจองไว้ละกันแล้วก็ย้ำอีกนิดนึงครับ หลายๆครั้งครับเวลาพระเนี่ยปิดจองไปแล้วเนี่ยมักจะมีคนมาสอบถามเราว่ายังมียอดอยู่หรือเปล่าครับต้องตอบว่าเราไม่มียอดนะครับเพราะเราเปิดราคาจองเมื่อปิดจองเราปิดเลยนะครับครับอันนี้เราพูดกันในส่วนของการจองพระซึ่งพระ ยังไม่ได้ออกมานะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของพระเนี่ยออกมาแล้วแล้วคนที่จองเนี่ยเขาจ่ายเงินไปแล้วแล้วเขามาบวกราคาอันนี้คือคนละองค์ประกอบคนละส่วนกันนะครับแต่เรากำลังจะพูดถึงว่าการจองพระเนี่ยบางทีพระยังไม่ออกทำไมมีการบวกราคาขึ้นมาก็คือมันมีระบบโครงสร้างปัญหาในระบบโครงสร้างซึ่งเรากำลังแก้ไขโดยการทำเว็บไซต์ผ่านระบบอัตโนมัติ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอท คอม เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองเว็บไซต์นี้ไม่มีบวกครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังหากคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านรบกวนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ